วันนี้ก็มาถึงวันที่ 4 ครึ่งทางแล้วนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ Pamukkale นะครับ ซึ่งด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่หิมะนะครับ แต่ว่าเป็นผลึกแร่นะครับที่เกาะตัวกันจนเป็นสีขาวเหมือนเป็นหินปูนนะครับ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบเลยนะครับ เราอยู่ด้านบนของภูเขาสามารถที่จะเห็นวิวเมืองด้านล่างได้อย่างสวยงามครับ
Hatırlatır bütün dikenleri, yakışır bir gözyaşım geçersin
อ้าวสองสาวทำอะไรกันอยู่ครับ
ดูแม่ไก่ค่ะ
ถ่ายรูปกันจนวันนี้ไม่มาเป็นพิธีกรแล้วเหรอ
วันนี้เป็นไก่ค่ะ เอ๊ะกี้
วันนี้ขวัญเป็นไก่เมี่ยวไปเทศบาล
เทศบาลเป็นหลวงพี่นิมนต์ตรงนี้ค่ะ
ไม่ใช่หลวงพี่
อันนี้เป็นหลวงพี่วัดป่าใช่ป่ะ
หยุดเลยไม่ใช่หลวงพี่
เอาไม้กวาดมานี่ใช่เลย
เขาเป็นคนใจดีรักโลกค่ะเดินไปกวาดพื้นไป you know
Al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
ตอนนี้ผมพาสองสาวนะครับ มาแช่น้ำแร่ไม่ได้อาบน้ำแร่นะครับ มาแค่แช่เฉยๆ
เรามาแช่เท้า
ทำไมเราถึงต้องแช่กันน่ะ
เขาบอกว่าน้ำแร่ที่นี่นะคะ มีคุณประโยชน์มากเกี่ยวกับการรักษา สิวโรคยางมะตอย ไม่ใช่รูมาตอย ก็อันนี้นะคะ อุ่นมากเลยนะคะ
เขามีเรื่องเล่าด้วยนะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมาร์คแอนโทนีเนี่ยมีปัญหาข้อเข่าเสื่อมอะไรอย่างนี้ ใครนะ
คลีโอพัตรา
คลีโอพัตรา ก็เลย
บอกว่าให้มาที่นี่มารักษาแล้วก็แช่มาเหมือนกันแต่ว่าเราแช่เท้าเราจะต้องสุขภาพดีแน่ๆเลย
ใช่แล้วโรครูมาตอยด์ของมาร์คแอนโทนีเนี่ยก็หายไปเป็นปลิดทิ้งเลย
แล้วโลกฮ่องกงฟู้ดแช่ได้เปล่าอ่ะ
ต้องไปแช่ที่ฮ่องกง ตอนนี้เราอยู่ Turkey you know
นี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ ที่เราอยู่ในประเทศตุรกีนะคะ ในวันนี้นะคะเรามาเที่ยวเมืองคุซาดาสึค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นซากปรักหักพังโบราณที่เดิมทีเนี่ยเคยเป็นสถานที่สำคัญมากอายุ 3,000 ปีมาแล้วนะคะ
ทำไมเสานี่มันดูเป็นชั้นๆซ้อนๆกันนี่มันซ้อนกันได้ไงอ่ะ
อ่ะมันมีวิธีนะคะที่คนสมัยโบราณคิดไว้นะคะ ก็คือเสาแต่ละชั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเสาต้นเดียวกัน แต่ว่าเขาเอาหลาย ๆ ชิ้นเนี่ยมาประกอบกันทำได้ยังไงไปดูตรงนั้นกันค่ะ
Yarısı hatırlatır bütün
ตรงนี้นะคะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีรูอยู่ มันเป็นรูที่เขาเนี่ยเอาตัวเชื่อมอะค่ะล็อกไว้ในแต่ละเสา แล้วก็ตรงกลางเนี้ยมันก็จะเป็นเขาจะทำให้มันเป็นขรุขระเพื่อที่ว่าให้เสาแต่ละชิ้นเนี่ยมันแนบสนิทกันได้ มันก็เลยอยู่ตั้งตรงแบบนี้ได้โดยที่ไม่ล้มไม่พังทลายไปค่ะ
ตรงนั้นนะคะที่เห็นตรงนั้นนะคะ เป็นโรงอาบน้ำนะคะ โรงอาบน้ำของคนสมัยก่อนนะคะนี่3,000 กว่าปีแล้วก็หลายหลายพันปีก่อนคริสตกาลนะคะ
โอเค
แล้วอันโดมข้างหลังคืออะไรนะคะ
มันดูเหมือนเป็นโรงละครใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นที่ประชุมสภาสมัยโบราณค่ะ
อ๋อ
อืมโอเคครับหวานครับช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องเสาหน่อยครับว่าเสาแบบไหนเป็นแบบโรมันหรือเสาแบบไหนเป็นแบบกรีกครับ
อ๋อมันจะมีเสาอยู่สองแบบนะคะมันจะมีเสาแบบกลมๆเป็นแท่งๆเลย อันนั้นคือเสาแบบกรีกแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ที่มันแบบเกาะอย่างเงี้ยอันนี้คือเสาโรมัน
Al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
นะคะเขาก็จะมีสัญลักษณ์ของเทพเจ้า เห็นรองเท้านี้ไหมคะ อันนี้คือต้นกำเนิดของเทพเจ้าไนกี้นะคะ
ฮะ อ้าวเหรอ
ใช่ หรือว่าเรียกว่าเทพเจ้านิกานั่นเอง ก็คือถ้าเราใช่
นิก้า like Nika Nika wanna do that like that.
ถ้า yes <laughs> ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆเนี่ย เทพเจ้าไนกี้นะคะ ก็จะเป็นผู้หญิง แล้วก็เป็นเขาเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งชัยชนะ เป็นเทพเจ้าแห่งความเร็ว เพราะว่ามือของเขาเนี่ยถือช่อมะกอก แล้วก็การติดปีกก็คือเป็นความเร็วแสดงถึงความเร็วนั่นเอง
เนี่ยดูปากนี่เขาบอกว่า just do it.
ก็คือ <laughs> ถ้าเราดูดีๆเนี่ยรูปทรงของเขาก็จะเหมือนสัญลักษณ์ของไนกี้นั่นเอง
อ่าอย่างนี้ อันนี้คือปลุกอย่างนี้อ๋อ
ถูกต้อง ใช่
แล้วคำสอนของเทพเจ้าคือ just do it นั่นเองนะคะโอเค มีสาระ
Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama
สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับเจอแต่พิธีกรสองสาวยังไม่ได้เจอผมเลยวันนี้ก็ขอออกกล้องสักนิดนึงนะครับด้านหลังที่เราเห็นอยู่นี้เนี่ยก็คือหอสมุดนะครับตอนแรกผมเข้าใจว่านึกว่าโบสถ์ส่วน คนในสมัยก่อนเนี่ยเมื่อเขามาหอสมุดแล้วเนี่ยเขาก็จะหนีไปทางนู้นครับอันนั้นเป็นทางลับนะครับอุโมงค์ลับ ไปเที่ยวผู้หญิงผู้ชายจะไปเที่ยวผู้หญิงตรงช่องนั้นครับเมื่อกี้ไกด์เขาบอกว่าคือซ่องนะครับแต่ผมก็ไม่อยากจะบอกว่าเป็นซ่องบอกว่าที่หนีเที่ยวแล้วกันนะครับสถานที่แห่งนี้เนี่ยคือ
อืม ไปไหนคะ
theater นะครับคือเมื่อช่วงก่อนมีเอลตันจอห์นมานะครับเล่นเปียโนที่นี่โดยที่เขาไม่ได้ใช้เครื่องเสียงอะไรเลยแค่เปียโนตัวเดียวแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีที่นั่งนะครับคือถ้าเกิดเรายืนอยู่ตรงบริเวณตรงกลางนี้เนี่ยคนที่นั่งอยู่ด้านบนจะได้ยินเสียงเราทั้งหมดเลยครับ